18 มีร่องพระปฤษฎางค์เต็มเสมอกัน ข้อที่พระราชกุมารมีร่องพระปฤษฎางค์เต็มเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น 19 มีพระวรกายเป็นปริมณฑลดุจปริมณฑลของต้นไทร พระวรกายสูงเท่ากับ1 วาของพระองค์1 วาของพระองค์เท่ากับส่วนสูงพระวรกาย ข้อที่พระราชกุมารมีพระวรกายเป็นปริมณฑล ดุจปริมณฑลของต้นไทร พระวรกายสูงเท่ากับ1 วาของพระองค์1 วาของพระองค์เท่ากับส่วนสูงพระวรกายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 20 มีลำพระศอกลมเท่ากันตลอด ข้อที่พระราชกุมารมีลำพระศอกลมเท่ากันตลอดนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 21 มีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดี ข้อที่พระราชกุมารมีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดีนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 22 มีพระหนุดุจคางราชสีห์ ข้อที่พระราชกุมารมีพระหนุดุจคางราชสีห์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 23 มีพระทน40 ซี่ ข้อที่พระราชกุมารมีพระทน40 ซี่นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 24 มีพระทนเรียบเสมอกัน ข้อที่พระราชกุมารมีพระทนเรียบเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 25 มีพระทนไม่ห่างกัน ข้อที่พระราชกุมารมีพระทนไม่ห่างกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 26 มีพระเขี้ยวแก้วขาวงาม ข้อที่พระราชกุมารมีพระเขี้ยวแก้วขาวงามนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น 27 มีพระชิวหาใหญ่ยาว ข้อที่พระราชกุมารมีพระชิวหาใหญ่ยาวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น 28 มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงร้องของนกการเวก ข้อที่พระราชกุมารมีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงร้องของนกการเวกนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 29 มีพระเนตรดำสนิท ข้อที่พระราชกุมารมีพระเนตรดำสนิทนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 30 มีดวงพระเนตรแจ่มใส ดุจตาลูกโคเพิ่งคลอด ข้อที่พระราชกุมารมีดวงพระเนตรแจ่มใส ดุจตาลูกโคเพิ่งคลอดนี้เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 31 มีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนงสีขาวอ่อนเหมือนปุยนุ่น ข้อที่พระราชกุมารมีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนง สีขาวอ่อนเหมือนปุยนุ่นนั้น เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 32 มีพระเศียรดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์ ข้อที่พระราชกุมารมีพระเศียร ดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์นี้เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น 36 ขอเดชะ พระราชกุมารนี้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระลักษณะมหาบุรุษ32ประการนี้ ที่เป็นเหตุให้มหาบุรุษมีคติสองอย่าง ไม่เป็นอย่างอื่น คือ 1 ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรม ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะ มีพระราชอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ คือ 1 จักรแก้ว 2 ช้างแก้ว 3 ม้าแก้ว 4 มณีแก้ว 5 นางแก้ว 6 คหบดีแก้ว 7 ปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่า1,000 องค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็นขอบเขต 2. ถ้าเสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสในโลก เหตุที่ทรงได้พระสมญาว่าวิปัสสี 37 ต่อมาพระเจ้าพันธุมาโปรดให้พวกพราหมณ์โหราจารย์นุ่งห่มผ้าใหม่ ทรงเลี้ยงดูให้อิ่มหนำด้วยสิ่งที่ต้องการทุกอย่าง แล้วรับสั่งให้ตั้งพี่เลี้ยงนางนมแก่พระวิปัสสีราชกุมาร คือหญิงพวกหนึ่ง ให้พระราชกุมารเสวยน้ำนม พวกหนึ่งให้ทรงสนาน พวกหนึ่งคอยอภิบาล พวกหนึ่งคอยอุ้ม ตั้งแต่ประสูติพระวิปัสสีราชกุมาร พวกราชบุรุษก็คอยกั้นเศวตฉัตรถวายทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยตั้งใจว่า ความหนาวความร้อนหญ้าละอองหรือน้ำค้างอย่าได้เบียดเบียนพระราชกุมาร ตั้งแต่ประสูติพระวิปัสสีราชกุมาร ก็ทรงกลายเป็นที่รัก เป็นที่เจริญใจของชนเป็นอันมาก เปรียบเหมือนดอกอุบล ดอกปทุมหรือดอกบุญทริก เป็นที่รักเป็นที่เจริญใจของชนเป็นอันมาก ฉันใด พระวิปัสสีราชกุมารทรงเป็นที่รัก เป็นที่เจริญใจของชนเป็นอันมาก ฉันนั้นเหมือนกัน ในว่าพระวิปัสสีราชกุมารนั้น ได้รับการผลัดเปลี่ยนกันอุ้มใส่เสเอลอยู่เสมอเสมอ 38 ตั้งแต่ประสูติพระวิปัสสีราชกุมาร ทรงเป็นผู้ที่มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ไพเราะอ่อนหวานกลมกล่อมจับใจ หมู่นกการเวกที่ภูเขาหิมพานต์เป็นสัตว์มีสำเนียงไพเราะอ่อนหวานกลมกล่อมจับใจฉันใด พระวิปัสสีราชกุมาร ก็เป็นผู้มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหมไพเราะ อ่อนหวานกลมกล่อมจับใจฉันนั้นเหมือนกัน 39 ตั้งแต่ประสูติพระวิปัสสีราชกุมาร ทรงมีทิพจักษุอันเกิดจากวิบากกรรม ที่เป็นเหตุให้มองเห็นไกลตลอด1 โยชน์โดยรอบ ทั้งกลางวันและกลางคืน 40 ตั้งแต่ประสูติพระวิปัสสีราชกุมาร ทรงเพ่งดูไม่กระพริบพระเนตร พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์แลดูไม่กระพริบตาฉันใด พระวิปัสสีราชกุมาร ทรงเพ่งดูไม่กระพริบพระเนตรฉันนั้นเหมือนกัน จึงเกิดมีพระสมญาว่าวิปัสสี วิปัสสี 41 ต่อมาพระเจ้าพันธุมาประทับในศาลตัดสินคดี ทรงให้พระวิปัสสีราชกุมารประทับบนพระเพลา ขณะทรงพิจารณาคดี ในว่าพระวิปัสสีราชกุมารประทับนั่งบนพระเพลาของพระชนกในศาลตัดสินคดีนั้น ทรงวินิจฉัยให้คดีดำเนินไปด้วยพระญาณ เพราะคำเล่าลือว่าพระราชกุมารวินิจฉัย ให้คดีดำดำเนินไปด้วยพระญาณ มีปริมาณมากขึ้น จึงเกิดมีพระสมญาว่าวิปัสสี วิปัสสี 42 ต่อมาพระเจ้าพันธุมาโปรดให้สร้างปราสาทสามหลัง สำหรับพระวิปัสสีราชกุมาร หลังหนึ่งสำหรับประทับในฤดูฝน หลังหนึ่งสำหรับประทับในฤดูหนาว หลังหนึ่งสำหรับประทับในฤดูร้อน โปรดให้บำรุงพระราชกุมารด้วยกามคุณห้า พระวิปัสสีราชกุมารทรงได้รับการบำรุงบำเรอ ด้วยดนตรี ที่ไม่ปะปนด้วยบุรุษ ในปราสาทสำหรับประทับในฤดูฝน ไม่ได้เสด็จลงมาชั้นล่างปราสาทตลอด4 เดือน ภานวารที่1จบ เทวทูตสี่ คนชรา 43 ภิกษุทั้งหลายเมื่อเวลาล่วงไปหลายปี หลายร้อยปีหลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมารรับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามงาม เราจะไปอุทยาน ชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามงาม กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามงามไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระวิปัสสีราชกุมารทรงยานพาหนะคันงามเสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามงามตามเสด็จอีกหลายคัน 44 ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระวิปัสสีราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นชายชรา ผู้มีซี่โครงคดเหมือนกลอนประตู หลังงองงุ้ม เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินกระสับกระส่าย หมดความหนุ่มแน่น จึงตรัสถามนายสารถีว่า สหายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ เส้นผมและร่างกายของเขาจึงไม่เหมือนของคนอื่นๆ นายสารถีทูลตอบว่าขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนชรา ผู้นี้ชื่อว่าคนชราเพราะ เวลานี้ เขามีชีวิตอยู่อีกไม่นานพระเจ้าค่ะ ถึงเราเองก็จะต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นพระเจ้าค่ะ นายสารถีถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด นายสารถีทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระวิปัสสีราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ 45 ต่อมาพระเจ้าปันธุมารับสั่งให้เรียกนายสารถีมา แล้วตรัสถามว่าพ่อสารถีคนดี ราชกุมารยินดีในอุทยานหรือไม่ พอใจในอุทยานหรือไม่ นายสารถีทูลตอบว่า ขอเดชะ พระราชกุมารไม่ทรงยินดีในพระราชอุทยาน ไม่ทรงพอพระทัยในพระราชอุทยาน ท้าวเธอตรัสถามว่า ขณะเที่ยวชมอุทยาน ราชกุมารพบเห็นอะไรหรือ นายสารถีทูลตอบว่า ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นชายชรา ผู้มีซี่โครงคดเหมือนกลอนประตู หลังงองงุ้ม เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินกระสับกระส่าย หมดความหนุ่มแน่น จึงตรัสถามข้าพระองค์ว่า นายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ เส้นผมและร่างกายของเขาจึงไม่เหมือนของคนอื่นๆ ข้าพระองค์ทูลตอบว่า ขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนชรา ผู้นี้ชื่อว่าคนชราเพราะ เวลานี้เขามีชีวิตอยู่อีกไม่นานพระเจ้าค่ะ ถึงเราเองก็ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดาหนีไม่พ้น พระเจ้าค่ะ สหายสารถี ถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด ข้าพระองค์ทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่พระเจ้าค่ะ คนเจ็บ ต่อมาพระเจ้าพันธุมาทรงพระดำริว่า ขออย่าให้วิปัสสีกุมารไม่ยอมครองราชย์เลย อย่าได้ออกจากวังบวชเป็นบรรพชิตเลย คำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์อย่าได้เป็นจริงเลย จึงรับสั่งให้บำรุงบำเรอพระวิปัสสีราชกุมาร ด้วยกามคุณห้า มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อว่าพระวิปัสสีราชกุมารจะอยู่ครองราชย์ จะไม่เสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต และคำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์จะผิดพลาด พระวิปัสสีราชกุมารทรงเอิบอิ่ม พลั่งพร้อม ได้รับการบำเรอด้วยกามคุณห้า ในพระราชฐานนั้น เมื่อเวลาล่วงไปอีกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมารรับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามๆเราจะไปอุทยานชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามๆกราบทูลขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามๆไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระวิปัสสีราชกุมาร ทรงยานพาหนะคันงามเสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามๆตามเสด็จอีกหลายคัน 47 เมื่อเสด็จประพาสอุทยานอีก พระวิปัสสีราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บจนทุกข์ ป่วยหนัก นอนทุรนทุรายจมกองอุจจาระปัสสาวะของตน คนอื่นต้องช่วยกันพยุงให้กินอาหาร จึงตรัสถามนายสารถีว่า สหายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ ในตาทั้งคู่และศีรษะของเขาจึงไม่เหมือนของคนอื่นๆนายสารถีทูลตอบว่าขอเดชะผู้นี้ชื่อว่าเป็นคนเจ็บ ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนเจ็บ ผู้นี้ชื่อว่าคนเจ็บ เพราะเขาหายจากความเจ็บป่วยนั้นได้อย่างยากเย็น พระเจ้าค่ะ ถึงเราเองก็ต้องเจ็บป่วยเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องเจ็บป่วยเป็นธรรมดา หนีไม่พ้น พระเจ้าค่ะ สหายสารถี ถ้าเช่นนั้น วันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด นายสารถีทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระวิปัสสีราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ ความเจ็บ 48 ต่อมาพระเจ้าพันธุมารับสั่งให้เรียกนายสารถีมาแล้วตรัสถามว่า พ่อสารถีคนดี ราชกุมารยินดีในอุทยานหรือไม่ พอใจในอุทยานหรือไม่ นายสารถีทูลตอบว่า ขอเดชะ พระราชกุมารไม่ทรงยินดีในพระอุทยาน ไม่ทรงพอพระทัยในพระอุทยาน ท้าวเธอตรัสถามว่า ขณะเที่ยวชมอุทยาน ราชกุมารพบเห็นอะไรหรือ นายสารถีทูลตอบว่า ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บ คนทุกข์ ป่วยหนัก นอนทุรนทุราย จมกองอุจจาระปัสสาวะของตน คนอื่นต้องช่วยกันพยุงให้กินอาหาร จึงตรัสถามข้าพระองค์ว่า สหายสารถีชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ ในตาทั้งคู่และศีรษะของเขาจึงไม่เหมือนคนอื่นๆ ข้าพระองค์ทูลตอบว่าขอเดชะ ชายผู้นี้ชื่อว่าคนเจ็บ ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนเจ็บ ผู้นี้ชื่อว่าคนเจ็บ เพราะเขาหายจากความเจ็บป่วยนั้นได้ยากเย็น พระเจ้าค่ะ ถึงเราเองก็จะต้องป่วยเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องเจ็บป่วยเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นพระเจ้าค่ะ นายสารถี ถ้าเช่นนั้น วันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด ข้าพระองค์ทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ ความเจ็บ พระเจ้าค่ะ